สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตติด Camp วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่จังหวัดระยองนะคะ ซึ่ง เป็นช่วงที่พายุเข้าหนักมาก แล้วก็ฝนตกตลอดทางเลย พอเรามาถึงเนี่ยก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลย ก็ต้องรีบกางเต็นท์แล้วก็ขึ้นมาอยู่บนเต็นท์กัน ขึ้นมานั่งกินขนมบนเต็นท์นั่งรอ ฝนหยุด แต่ไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่านะ เพราะว่า เห็น เจ้าของร้านบอกว่าตกตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว แล้วนี่ก็บ่ายแล้วนะ
ใช่
ฝนยังไม่หยุดเลย
คือวันไหนที่ออกเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ไม่มีจังหวะให้แบบว่าได้ได้ตั้งกล้องถ่ายวิว แต่คือ วิวที่เห็นด้วยตาตอนเนี้ยนะ
อืมสวยมาก
มาเป็นแบบฝนตกพรำๆมีหมอกบนยอดเขา
อืม
มีลมแบบว่า พัดมา คือมันเย็นนะมันชุ่มฉ่ำแต่ เราอยากจะถ่ายให้เห็นนะ เดี๋ยวจะพยายามตั้งกล้องมุมถ่ายเพราะว่าจริงๆแล้วมัน มันก็ตกหนักอยู่พอสมควรนะ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นเม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออมันตกหนักไง
มันก็เลยทำให้ อี พี เนี้ยเปิดแบบบนเต็นท์ พอมาถึงคือรีบรีบรีบกางกันเลย ไม่งั้นก็ไม่มีที่อยู่ เมนูวันนี้นะครับ ไปซื้อจาก หาดสวนสดเลยนะ
นี่ไปไกลเกิน
เกือบจะไม่ได้กินแล้ว โอ้ยนี่เป็นหมึกไข่ด้วยเหรอครับ
หมึกไข่เดี๋ยวจะมีหมึกไข่ย่างต้มยำเสียงอู้อี้มากเลย
ปอดชื้น ปอดชื้นทั้งสองคนนะครับทริปนี้
หุงข้าวได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกัน
ตรงฝา
วันนี้ดีดีนะ แบบว่าไม่เจอแดดเลย
แต่มีแต่ฝนทั้งวันเลยนะ
วันนี้หยุดแล้วแหละ ถือว่าที่นี่เป็นระยองที่แบบ feel แบบ เหมือนทั้งเหมือนทางแบบ ภาคเหนือตอนล่างเหมือนกันนะ พวกแบบอุทัยอะไรเงี้ย
เหมือนระยองที่ไม่ใช่ยังไม่แบบยังไม่ระยองอ่ะเออ
ยังยังไม่ใช่ระยอง ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะที่มา
เหมือนระยองที่ยังไม่ระยองอ่ะ
บ่ายสองนี่คือเราก็เล่นแล้ว แล้วก็ย่างแล้ว
กินเลย
ทางทางเข้าเนี่ย มันก็จะแบบ เป็นสวนพวกสวนผลไม้สวนทุเรียน เต็มเลยนะ แต่คือเราไม่รู้นะว่าถ้าเป็นแบบ ช่วงแบบว่าแดดออกแดดออกไม่มีฝนเนี่ย มันจะร้อนหรือเปล่า
คิดว่า น่าจะร้อน คิดว่าน่าจะร้อนนะเพราะว่า ตรงเนี้ยมันมันมันน่าจะเป็นแบบร้อนแบบไอร้อนอ่ะ
แต่ก็ห่างจากทะเลอยู่นะ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงอะเนี่ยถ้าอย่างในกล้องก็ได้เห็นวิวด้านหลังนะตรงนู้นมันก็จะเป็นแบบไอหมอกอะ
ระยองที่ฝนตกหนักมากตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คือเป็นโชคของเราที่ เรามาวันที่พายุเข้า เนาะ
โชคอีกแล้วเหรอ
เออเรามาวันที่พายุเข้าเสียงจะอู้อี้นิดนึงนะคะต้องขออภัย
เพราะว่าน่าจะเป็นหวัดกันทั้งสองคนนะครับ
อืม ก็เนี่ยเรามาถึงร้านนี้ตอนประมาณสายๆนะช่วงประมาณ
เที่ยงพอดีมาถึงเที่ยงพอดี
อ๋อเรามาถึงช่วงเที่ยงพอดีแต่ว่าฝนเนี่ยมันตกตลอดเลย
น่าจะตั้งแต่ออกจากบ้านมาสี่ชั่วโมงได้นะ
ใช่ตก
ตกแบบไม่หยุดอ่ะ
ตกไม่หยุดเลยแล้วก็เอ่อ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งนะคือมันหยุดให้เราได้แบบทำกับข้าวอะไรเงี้ยเราก็เลยรีบทำกับข้าวก่อนเพราะว่าฟ้าไม่เปิดเลย
อืม
แล้วก็ด้านหลังอ่ะมีหมอกอะนะหมอกเริ่มแบบนี้มาแล้ว สวยมากแล้วก็ร้านที่นี่คือจะเป็นร้านที่แบบ ไม่ได้ใหญ่อะนะเป็นร้านเล็ก
ร้านเล็กๆคือ จริงๆอ่ะเขามันเป็นสวนเขาแหละสวนทุเรียนเขาเลย
ๆเออ
แล้วเหมือนกับว่าเขาก็มาแบ่ง ทำสวนเอ้ยทำลานกางเต็นท์น่ะ
อืม
ประมาณสักสิบกว่าหลังได้มั้งตรงเนี้ยนะ
ได้ไหมสิบหลังได้ไหม
ได้ได้เพราะว่ามันจะมีแค่แนวนี้แหละ
เออ
ปกติ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ ช่องเราอ่ะ
ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวจริงจัง
ไม่ใช่ไม่ค่อยทำกับข้าวจริงจังจริงๆทำ ทำได้นะ <coughs> แต่เหมือน ถ้าที่ไหนที่แบบเรารู้สึกว่าอากาศมันมันร้อนแล้วแบบเรา เหมือนต้องมานั่งล้างของล้างอะไรเงี้ยเราก็จะเอาที่สะดวกคือซื้อข้าวเข้ามากิน แต่ว่าวันเนี้ย ไม่รู้นึกยังไงน้องไมค์ เขาไปซื้อข้าวเซเว่นนี้มาปกติเราจะใช้ข้าวนี่ ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้วเซเว่น
เออว่ะ เออว่ะ
ไอ้ที่เป็นถ้วยแล้วเวฟ
ใช่
นี่
โอ้โหเมื่อไหร่ได้กินอ่ะ
น้องไมค์ไป น้องไมค์ <laughs> เขาไปซื้อข้าวสาร
เออใช่ใช่ปกติเราจะซื้อข้าวเซเว่นแล้วก็เวฟมา
ก็คือ ตอนแรกเห็นแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ทัก คิดว่าเออเขาอยากจะเปลี่ยน feel หรือเปล่าอ่ะเปลี่ยน feel ก็ได้
คือไม่ได้อยากจะเปลี่ยน feel เพราะว่านาน จะได้อุ๊ย โอมิโก
ก็เลยโอเคไม่เป็นไร เพราะว่าทริปนี้ค่อนข้างที่จะเอาของมาครบอยู่
โอ้ย
จัดว่าแบบครบเลยดีกว่า ยัน <coughs> ยันเครื่องปั่นน้ำจิ้มอ่ะ
โอ้ยน้ำจิ้ม บอกไม่ถูก
บีบเหมือนจะบีบน้ำปลาลง ถือว่า happy นะครับจากจากจากที่เราไม่ได้ออกทริปมาเนี่ยประมาณสักสามอาทิตย์ได้มั้ง ไม่ได้ออกเลย นะครับ ก็ มาออกรอบเนี้ยเป็นจังหวะพอดีนะเราเราเราคิดว่ามันไม่ได้เป็นพายุหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ออกมาเจอฝนเนี่ยทั้งตัวเนี่ยคือเปียก เปียกตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่ลงไปซื้อของซื้ออะไรแล้วแต่ก็พอฝนหยุดตกเนี่ยครับสิ่งที่ได้มา มันเป็นบรรยากาศแบบนี้
สวยมาก อืม
จากที่ว่าร้านเนี้ยเราเอาแอร์มาด้วยนะครับเพราะคิดว่าระยองมันร้อนนะครับเท่ากับว่าวันนี้เรายกเลิกการใช้แอร์นะใช้พัดลมเพราะเมื่อกี้ขึ้นไปบนเต็นท์นะไม่ไม่ได้เปิดพัดลมด้วยนะ
เนี่ยหลับเผลอหลับไปแป๊บหนึ่ง
แล้วโคตรหนาวอะ
อืม
แล้วก็ ตรงนี้ข้างๆอ่ะเขาจะมีตัวเทอร์โมมิเตอร์นะวัดอุณหภูมิผมเดิน
กี่องศา
เดินไปดูมายี่สิบสามอ่ะ
เหรอ
ยี่สิบสามองศา
ว่ามันเย็นๆอยู่นะ
ถือว่าเย็นอ่ะ
ใครที่สนใจจะมากางเต็นท์ที่สวนอิ่มอุ่นระยองนะ ก็จองกันเข้ามาในเพจนะคะ ก็วันธรรมดาเนี่ยก็สามารถ walk in ได้ ส่วน วันเอ่อ วันหยุดก็ต้องทักเข้ามาก่อน ค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละสองร้อยบาทนะ ใครที่นำแอร์มาด้วยเนี่ย ก็บวกเพิ่มอีกคืนละสองร้อย แต่วันเนี้ย มันไม่ได้ใช้เพราะว่าอากาศเย็นมากเลยนะ ก็ห้องน้ำก็จะมีอยู่หนึ่งจุดนะคะ ด้านหลังแล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม อืม ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมอยู่ด้านหลังนะคะ ลานกางเต็นท์ที่เนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่มาก ก็เป็นเหมือนแบบ ลานกางเต็นท์บ้านสวนอะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย ด้านหน้าก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำอะไรอย่างเงี้ย เป็นวิวแบบ วิวเขาอะไรอย่างงี้สวยนะ โดยรวมแล้วอะ บรรยากาศมันดีมาก เพราะมันไม่มีแดดแล้วลมก็แบบเอื่อยๆ ถ้าร่างกายแบบปกติไม่ไข้นะ คือ คือแบบ สูดอากาศพวกเนี้ยได้เต็มที่เลยอะ แต่ตอนเนี้ยจมูกตัน <laughs> จมูกตันหายใจไม่ออก เออ
อร่อยมากเลย หาข้าวกินเองเผ็ดมาก นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ด ซีฟู้ดใส่ถั่วหวานหวานนะ ก็หอย หอยกุ้งเผ็ด นี่หอย หอยแมงภู่จาก ตลาดประมงนะ ที่สดๆนะ
ลองดิ มันมานัวเนียอยู่เนี่ย เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
ใช่วันบรรยากาศณวันนี้นะครับ มันเป็นวันที่ฝนตกทั้งวันไม่มีแดด แล้วก็ มีแบบพวกแบบ หมอกอะไรพวกเนี้ย มันทำให้รู้สึกว่าโอเค มันมันบรรยากาศที่มันดีมากๆแล้วในวันนี้นะ แต่ส่วนกลางวันน่ะ ที่แบบวันที่มันฝนไม่ตกไม่มีแดดอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันจะร้อนขนาดไหนนะ เราก็จัดของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมลานกัน
อืม
ว่าลานที่เนี่ย อ่ามีลักษณะ แบบไหนนะครับ ตรงไหนติดน้ำบ้าง แล้วก็ห้องน้ำเป็นยังไงนะครับ โอเค
ไป ก็บรรยากาศในลานเนี้ยนะ มันจะเป็นแบบ ลานบ้านสวนอะ บ้านสวนเพราะว่าตรงเนี้ยเขาทำสวนทุเรียนกัน
ใช่
แล้วก็จะติดเขื่อนตรงเนี้ยเนาะ มันก็ทำให้แบบบรรยากาศแบบ ร่มรื่น อืมลานก็จะเป็นลานที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็นลานเขาก็จะเท หินเกล็ด แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานทางด้านนี้นะคะ เนี่ยลานตรงเนี้ยล็อกที่เรายืนอยู่เนี่ย ล็อกที่มายืนอยู่ตรงเนี้ยคือจะร่มเลย ร่ม เพราะว่าจะได้แบบ ต้นไม้ใหญ่ๆแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันตอนที่มายมาคือฝนมันตกไงมันทึบเกินไปก็เลย ขยับไปตรงนู้น
ส่วนอ่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นทางเข้ามานะ อ่าเป็นทางเข้าเข้ามาจากทางเข้านะ เป็นเข้ามาในสวนเนี่ยแหละ
อืม
ก็ขวามือจะเป็นสวนทุเรียนนะครับ
<laughs> สวนทุเรียน
ก็ลานลานตรงเนี้ย น่าจะได้สักราวๆสิบเต็นท์ยี่สิบเต็นท์นะ ประมาณนี้นะ เต็นท์ไม่ใหญ่นะ
อืม
แต่ถ้าเต็นท์ใหญ่ก็ อาจจะได้ไม่ถึง
มีแมวอยู่สองตัวมันเดินตามเราตลอดเลยนะ ก็จะมีซิงค์ล้างจานอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่นี่ใช้แอร์ได้นะ แต่วันที่ไม่มาเนี่ยคือตอนเนี้ยยี่สิบสององศา คือบรรยากาศอะมันเย็น มันก็เลยยกเลิกใช้แอร์ แล้วก็เขาก็จะปลูกพริกปลูกอะไรด้วยอะใครจะตำน้ำจงน้ำจิ้มอะไรก็
ตะไคร้อะไรพร้อมเลยเนี่ย
เออ พร้อมเลย
มีตะไคร้ด้วย
เออ ส่วนเวิร์กนี้สวยนะ เวิร์กนี้ดี
ก็คาแคมป์ได้
อ่า car camp ได้ คือวันธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดว่าโล่งๆอ่ะ จอด car camp ตรงไหนอ่ะ ได้หมดเลย
ก็คือที่เป็นลานหินน่ะจะใช้จะจอด car camp ได้
ว้าย มันเดินพัน
จอด car camp ได้หมดเลย
อืม
ส่วนตรงนู้นก็เป็นเป็นลานหญ้าก็จะเป็นสงวนไว้แบบเป็นพื้นนะครับหรือว่า car camp ได้แล้วด้วยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ
อ่า
ก็จะเป็นตรงนี้นะครับลานหินก็จะเป็นลานยอดนิยมดีกว่า
ใครที่มีเด็กเล็กมานะคะ เวลาจะเล่นเล่นน้ำหรือว่าอ่ะเขาจะมีกิจกรรมนะ ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ แล้วก็ต้องดูแลกันอย่างดีเลยอ่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันติดน้ำเลย มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ใครที่มามีเด็กเล็กมาเนี่ยต้องแบบดูแลอย่างดีเลยนะคะ
คือประเด็นคือน้ำน้ำลึก
อ่า น้ำลึกแล้วช่วงเนี้ยน้ำขึ้น คือสูงมากนะ ต้องดูแลกันอย่างดีเลยนะคะกิจกรรมที่จะเล่นก็คือใส่เสื้อชูชีพนะ
แต่ จุดนี้ก็คือก็ดีนะครับจะเห็นวิวเขาหมดเลยนะดูดิสวยไปหมดตรงเนี้ยแต่ก็หน้าหน้าน้ำช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะเพราะว่าก็ปิ่มๆอยู่เนี่ย <coughs> น้ำมันก็จะปิ่มๆนิดนึงนะครับจุดต่อปลั๊กไฟมีทั่วทั้งลานเลยนะครับ
อ่า
คราวนี้เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำลานที่นี่จะเป็นลานที่แบบไม่ได้ใหญ่นะครับเดินนิดเดียวก็ก็ถึงแล้วนะครับห้องน้ำ
เดินอยู่ในสวนทุเรียนเลย
ใช
นี่ถ้าเป็น่ช่วงหน้าทุเรียนนี่นะ คือแบบจะฟินมากเลยนะจะเห็น
มากางเต็นท์กินทุเรียนไง
ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นตอ่าลงพวกแบบ เป็นพื้นอะไรอย่างเงี้ยคาแคมป์ก็คงจอดได้
เป็นพื้นเป็นพื้นเป็นพื้น
จุดๆตรงนี้เนาะประมาณนี้แล้วก็มีหมูกระทะด้วยนะคะเขาจะมีป้ายติดไว้เลย
ใช่
หมูกระทะโทรสั่ง ห้องน้ำที่นี่จะมีหนึ่งจุด เป็นห้องน้ำรวม ห้องน้ำก็คือวิววิวแบบวิวดีมากเลยอุ้ย
อ่าวิวสวนวิวสวน
เออเนี่ยมันมาเดินพันจะล้มหรอหลายรอบแล้วเนี่ยดูมัน โอ้ยฉันเป็นทาสหมาจ้า
ไปแล้วทาสแมวแซงแล้วดักเนี่ยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
เอออยากเล่นด้วย
ดูตามเนี้ย
เนี่ยเตะหลายรอบแล้วเหนียวอ้าวเหนียว ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวมชายหญิงรวมใช้ด้วยกันนะครับ
อ่า
ก็จะมีอยู่ห้าห้อง
ห้าห้อง อุ๊ยน้ำแรงพอใกล้แหล่งน้ำอย่างนี้น้ำต้องแรงอยู่แล้ว
มาดู อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นส้วมนั่งยองนะครับ
เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้มี
แล้วห้องอาบน้ำอ่ะ
มีอันนี้มีที่ฉีด
แล้วก็ ห้องนี้จะเป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะสองห้อง
ก็ฟิลแบบ
อ่ะประมาณนี้บ้านบ้าน
เป็นบ้านๆนะ บ้านๆแต่สะอาดอยู่
บ้านบ้านๆแบบบ้านสวนอะสไตล์บ้านสวนเปลี่ยนรองเท้าเออแล้วก็แบบ feel feel ต้นทุเรียนอะไรประมาณนี้
แต่คิดดูดิถ้าว่าเป็นหน้าทุเรียนออกนะ เนี่ย น่าจะเต็มต้นอะ ต้นทุเรียนอะ
อืม
ที่นี่เขาเลยเขาเลยเรียกว่าสวนอิ่มอุ่น
อิ่มอุ่นเพราะถ้าเกิด
เพราะทั้งอิ่มทั้งอุ่นเนี่ย
เออ
ในการออกมากางเต็นท์หน้าฝนแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบ และอย่างหนึ่งที่เราได้รับจากการกางเต็นท์ครั้งนี้ ก็คงเป็นการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นร้อน ฝน หนาว หรือแดด มันอาจจะทำให้เราไม่สบายได้ แต่มันก็คุ้มค่าที่เราได้ออกมาเสพบรรยากาศดีๆแบบนี้ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ